ไอ้ วี ไอ พี มันยังอยู่
เอามา ยิง
เฮ้ยมันทะลุไปไหนวะ อ้าวอ้าว ยิงตายกูตบมือให้เลย
อ่ะยังไม่ตายแอดมิน
เพิ่งรู้หัว
โหเหี้ยแอดมินกูละตกใจ ไอ้เหี้ยแม็กกูหมดแล้ว
ตกใจหมดเลยว่าใครมา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ข้างบนข้างบนไอ้ก้าวข้าง
มาดิ
ใช่
บน
ลูกโต๊ดไอ้เหี้ยไม่กล้าเหรอคนตั้งเยอะ กูสองคนยาว
ไปเรื่องพี่วัดเดี๋ยวดันเลยซื้อโล่ก่อน
เนี่ยไม่กล้าออกมากูอ่ะ
ไปไปพี่วะ เตี้ยไอ้นี่ดิเตี้ยไอไอไอรีนดิ
มันคนละตี้กับเรา มันก็สองอืมมันก็สองมันก็สอง
เหรอ
โอ้เล่นอย่างสุดเลย
รอเอาไอ้พวกนี้ก่อน
สวย
ตายตัวแล้ว
เอาทีละตัวเอาทีละตัวเอาทีละตัว
เธอคนเดียว ที่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมีเม็ดเดียวไม่งั้นแตกนะ
ยินในใจ น้ำตาไหล ที่ทำลายข้างออกมา
น้องชายน่าเบื่อป่ะ
ใช่แล้วพี่
อาจจะเป็นว่าฉันที่ทำให้เธอร้องไห้
เหมือนมาเหมือนมายืนเล่นอะ
เออ
เธอ
คนก็ตั้งเยอะกว่า
ละไมเป็นไม้เจ้าฉันก็ใจดีพี่มา
กูหาจุดมันก่อนเดี๋ยวละ
เอ้ยจริงๆเราเข้ามาแล้วปล่อยแม่งแพร่หมูนอกก็ได้
พี่มาพี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกัน
โอ้รีบตีน้อย ตัวตายเนี่ย น้องชายมันขึ้นไปยัง
อ๋อเจ้าพี่กู
ยังพี่ไม่มีตัวขึ้นมาเลย
ถ้ามันขึ้นบอกพี่นะเดี๋ยวพี่ไปเติมน้อง
ครับพี่อาร์ต
อุ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนว่ะ ที่นี่มันเล่นเหลี่ยมอ่ะ ไม่ออกอ่ะลองให้กูออกอย่างเดียวเลย
โอ้กระบือชิบหายเล่นอยู่ในป้อม
ต้องเจอล้นเสื้อแดงเกงวอล
พี่ชายนี่เรามาทำอะไรกันเนี่ย
แล้วพี่ลองไปฟาร์มมายังเมื่อวาน
เรามายืนแบบ
อืมฟาร์มแล้วพี่โพสหน้ากลุ่มนะ
ยืนเล่นเล่นเล่นหน่อยหน่อยอ่ะ
ไม่ได้เลยเลย
ก็ เหมือนเรามาเดินเล่นอ่ะ
สวนสนามมาเปล่า
ไอฟิกก็มาวะไอฟิกไอฟิกก็มาเล่นเหรอ
คนเยอะนะไม่กลุ่มนะ
โอ้ไม่กล้าออกมาเล่นแบบลูกตุ๊ดอ่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้ อยากโดนผมสักห้าหกคนอ่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่ลงมาร้องเพลงร้องเพลง วาย
เบาเสียงหน่อยปล่อยแม่งแพร่มเถอะ
ตีตีให้หมดนะออกมาตีให้หมดนะถ้าตีไม่หมดไม่ไม่อยากเล่นด้วย
มองไม่เห็นเลยว่าเป้าจุด
ออกมาเนาะ รอนานแล้วนะเนี่ย
ไอ้รับตีดิอันนี้ รับตีรับตี
เอาไงก้าวเล่นกับมันไหม
รอนานแล้วนะเนี่ยพวกกระบือทางเลือด
ไอ้รับตีดิ
เอาดิเอาดิ
โห แรงเยอะ
มันไม่ตีผม ไอ วี พี เป็นคนหัวตีใช่ปะ
ไม่ใช่อีก อีกตัวหนึ่ง วี ไอ พี มันกับไอเด็กน้อยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ นี่จะเอาให้ได้ใช่ปะ
ตาย โอ้น้องชายมันขึ้นมาแล้ว
ช่วยปะ
เจ็บไม่ต้องอยากวัดกับแม่ง
ไม่พี่ยืนอยู่นอกเซฟ
ได้เหรอ
พี่ยืนอยู่นอกเซฟ ไม่ได้พี่กดคือลั่นเลย
มันแตกยังน้องชาย
ไม่รู้ ไม่รู้พี่
ป่วยละชุดเดียว
ตั้งโล
เอาไปแดก
แตกแล้วแตกแล้ว
จากตอนไหนวะ
รอแป๊บพี่บัสเดี๋ยวออกไป
เอาเอาเข้าไปเก็บเอาเข้าไปเก็บ
ไม่เก็บหรอกเล่นเลยผมไม่อะไรอยู่แล้วของพวกนี้
เดี๋ยวมันก็ใส่เอาไปแพร่ข้างนอก
ช่างมันมันไม่ไหวหรอกโห พี่ออกยัง
นี่พี่อยู่หน้าเองนะเนี่ย
พี่ดิ
ไอ วี ไอ พี มันยังอยู่
เอามา ยิง
เฮ้ยมันทะลุไปไหนวะ อ้าวอ้าว อ้าว
ตอนนี้มันไหลเองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โปรเปล่า เปลี่ยนชื่อมาใหม่แล้วเปลี่ยนชื่อมาใหม่
เอ๊ะ
อะไรครับ
คลิปก็มีนะ ก็โดนแบนเครื่องไปเนาะ ก็โดนแบนเครื่องไปเนาะ กูน้องแอดมินแค่นั้น ทำเหี้ยไม่ดูตามาตาเรือกูอยู่เทียเดียวเขาไอ้ควาย เออตรวจสอบอยู่แล้วครับมีคลิปเห็นชัดๆครับเห็นชัดๆชัดแจ๋วมึงก็เตรียมหาเซิร์ฟใหม่เล่นแค่นั้นเนี้ยเซิร์ฟกูไม่ต้องไม่ต้องการคนอย่างมึงไอ้ควาย
เฮ้ยมึงวิ่งค้างออกมากินนะ
ทำเหี้ยไม่ดูเหี้ยเด็กไทยเหี้ยหัวเกรียนเหี้ย
ไม่กลัวเลยอ่ะเออ
หัวเกรียนเล่นโปรเหี้ยหัวเกรียนเล่นโปรลำพังมึงยังเล่นโปรอยู่ร้องกูเล่นโง่เหรอ มาดิเปิดมาดิ
โอ้แม่นหัว
ร้องนะ เจ็บนะ
โอ้มืดนะ
โง่ โง่ไอ้เหี้ย เล่นโปรยังได้แค่เนี้ย อย่าเล่น
อยากโดนเสิร์ฟ
มึงก็มาดิ
ปากคนดี
แซ่บ
กูแซบอยู่แล้วเป็นควยเลยมาดิ
มาดิมา
ต่อให้กูเล่นแค่พกไอ้เหี้ย
มึงเล่นปืนเหมือนกูนี่มา มาดิ
กูขอแค่พกกูขอแค่พก
เอาปืนเหมือนกู
กลัวไอ้เหี้ยนี่กลัว อ๋อมึงไปไหนอ่ะกูยังไม่เข้าเลย กูยังไม่เข้าเลยเหี้ยมึงเข้าไหมอ่ะ โปรพ่อไงเหี้ยเสลอ ทำไมกูต้องเล่นอ่ะควายปืนยาอ่อนเหี้ยกูเล่นแค่พกก็เหลือแล้ว กูเล่นแค่พกพวกมึงก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยให้กูเล่นกลเพื่อ ให้กูเล่นกลเพื่อเดี๋ยวพวกมึงก็ร้อง เอาพกให้ไหวก่อนมามึงออกมา สเต็ปมึงคนละชั้นว่ะเหี้ยจะเล่นพกตามกูอ่ะ
เออเปล่า
อ่าเจอกูดันดิปากดีเหรอ ปากดีไง
เรายิงไม่ออก
ออกไปเดียว ควายโง่เลย
หมดแล้วไปที่ไหน
โอ้ยไอ้ก้ามันเจ็ดคิวไอ้เหี้ยก้ามันโนหนึ่ง ยืนหนึ่งในวงการ ไม่มีใครไหวกับพกผมเห็นไหมพี่
มามาอีกตัว
แต่มันเกิดตรงเดิม
เสลอ โปไอ้เหี้ยสว่างขยะไอ้เหี้ยสถุน
ถ้ากูโปมึง
พี่วัดเทรดดิแลกหมวกกันหมวกมันลาวอ่ะ
มันลาว
ไป หมวกโคตรลาว
มันถึกนะเว้ย
อัดอยู่แล้วครับเดี๋ยวกูโพสหน้ากลุ่มให้ มึงออกมาดีกว่าไอ้ควาย
เดี๋ยวกูถ่าย
ถ่ายเลยกูโป่งอยู่แล้วมึงถ่ายเลยกูชอบด้วยกูชอบดังด้วยความเก่งกูจะดังกูชอบ
พกแม่งแรงอยู่แล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้มันแรงด้วย
ดีเซอร์ดิเกอร์แรงที่ผายอะแต่ เอฟ เอ็น ไม่เท่าไหร่ได้กระสุนเยอะอย่างเดียวดีเซอร์นี่แรงจริง
ต้องโม่เว้ยพี่ว่า
เซิร์ฟนี่ที่ผมเล่นอะเซิร์ฟอะไรวะงั้นงั้นไม่มีถ้างั้นงั้นมีก็ก๊อตแค่นั้นเนี้ย
เซิร์ฟแท้ดีกว่า
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนควาย
เอาคนเดียวหมดเซิร์ฟเนี่ย
เน็ตอย่างลาวเลยเฮียเน็ตมึงอะ เน็ตวัดได้เปล่า
กูไอ้เหี้ยเน็ตกูช้า
เน็ตวัดได้เปล่ามึงออกมาดิมึงออกมาดิมึงออกมาดิ
มึงก็อ่ะ
สองเม็ดวิ่งกลับเลย
เออ
ไอ้เหี้ยมากูนะ
มาโหพ่อมึงไงเฮียมาดูไหมนิ้วสดอ่ะ เหลอจัด
กล้องตายปะ
โดดกลับเลยรู้อยู่นอกเซฟนะ
เฮีย วิ่งตามแล้ว ปากดีนะไอ้เฮีย ไล่เลย พากูมาไหนมึงพากูมาไหนไอ้ควาย
หมดเซิร์ฟได้เวน
ไอ้เหี้ยมันโง่เปล่าวะวิ่งพาผมวนไปไหนก็ไม่รู้
ไม่มีใครยิงแล้วว่ะโหเลยวะ
นี่แหละยืนเซฟเนี่ยก๊อตบอกเลยไม่มีใครเอาลงบอกแล้ว
โอ้
แต่มันโกงจริงพวกเนี้ย
อืม